สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปบ้านพ่อกับแม่นะคะ วันนี้ลูกเขยใจดีค่ะ จับไก่ไปให้พ่อกับแม่ทำกินนะคะ วันนี้ไปถึงพ่อก็เลยบอกว่าวันนี้พ่อจะทำกินเอง เดี๋ยวพ่อจะโชว์ฝีมือให้ดูนะคะ ว่าพ่อทำกับข้าวอร่อยแค่ไหน ไก่มันกำลังถ่ายขนนะคะ พ่อก็เลยบอกว่าเอาไปเผาไฟให้มันดำขนาดนี้ก่อนแล้วค่อยเอามาขูดขูดขูดทำความสะอาดมันจะได้อร่อย ก็เลยทำเองเลย ที่จริงพ่อทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่าพ่อไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะคะ นานๆกว่าจะได้กินฝีมือครั้งหนึ่งนะคะ อาทิตย์หนึ่งเราก็จะไปหาพ่อกับแม่ครั้งหนึ่ง บางอาทิตย์ก็ไปสองครั้งนะคะทุกคน ถ้าวันอาทิตย์ไหนไม่ได้ไปก็รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างนะคะ ท่านแก่แล้วนะคะ ถ้ามีเวลาก็เอาเวลาไปหาท่านบ้างนะคะ ก็อันนี้เราก็บ้านเราก่อไฟนะคะ ทุกคน ไม่มีเตาแก๊สใช้นะคะ อันนี้พ่อก็ต้มสุกแล้วนะคะ วันนี้ฝีมือพ่ออร่อยมาก ท่านก็มาเลือกไก่ว่าจะกินชิ้นไหนดีนะคะ ทุกคน รู้สึกดีใจที่เวลาเรากลับบ้านแล้วเห็นพ่อกับแม่ยังมีแรงกินข้าวเนาะ ยังกินข้าวอร่อยอย่างเงี้ย พ่ออายุ 70 แล้วนะทุกคน ยังแข็งแรงอยู่เลย วันๆก็ไปเลี้ยงวัวทุกวันนะคะ ไปเช้าเย็นกลับทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ วันไหนบอกว่าให้หยุดก็หยุดไม่ได้นะคะ ทุกคน หยุดตอนเช้าช่วงบ่ายก็จะต้องไปทำให้ได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าที่ไร่จะไม่มีอะไรทำมากนะคะ ก็จะไปนั่งดูวัวไปนั่งทำนู่นทำนี่นิดๆหน่อยๆนะคะ พ่อกับแม่แก่มากแล้วเราไม่ให้ทำไร่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังทำอยู่นะคะ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงหมูนิดหน่อย ปลูกข้าวกินนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปลูกพริกปลูกมะเขือเอาไว้กิน ปลูกตะคงตะไคร้ไว้กินนะคะ วันๆที่ว่าไปไร่ก็คือไปดูวัวนะคะ อันนี้คือพี่สาวของเรานะคะ ทุกคนกินอย่างอร่อยเลย พอต้มไก่เสร็จแล้วก็จะมานั่งก๊งกันอย่างนี้นะคะ ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวสนุกสนานเฮฮานะคะ ป่านนี้คนอื่นเขานอนกันหมดแล้ว แต่เราก็ยังมานั่งคุยกันอยู่นะคะ ดังอยู่บ้านเดียวนะคะ ทุกคน ดีนะไม่มีคนเอาหินมาขว้าง ถึงแม้ว่าบ้านเราจะไม่รวยนะคะ ทุกคน ไม่รวยเงินทอง แต่ว่าบ้านเรารวยรอยยิ้มรวยความสุขมากๆเลยนะคะ รู้สึกดีใจนะคะ ที่พ่อกับแม่ยังอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันเลยนะคะสำหรับครอบครัวนี้นะคะ ทุกคน รู้สึกดีใจจริงๆ อยากจะกลับบ้านทุกอาทิตย์ ถ้าเรามีเวลาอยากจะมาทุกเย็นเลยนะคะ แต่ว่าคือไม่ค่อยมีเวลานะคะ มาหาพ่อกับแม่ก็คือกำลังใจที่ดีในการทำงานในแต่ทุกๆอาทิตย์นะคะ อันนี้พ่อนะคะ ทุกคนยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ